เลือกซื้อเมาส์มาเล่นเกมแบบจริงจังทั้งทีทำไมต้องเลือกซื้อเป็น gaming mouse ด้วย ใช้เมาส์ธรรมดาที่ทำงานอยู่แล้วไม่ได้เหรอ และพบกับรีวิว Logitech G303 Shroud Edition สุดยอด Gaming Mouse สาย FPS เทพออกแบบมาเอง ส่วนตัวผมเองนะครับก็ใช้เมาส์หลากหลายเลย ตั้งแต่เมาส์ทั่วไปเมาส์ธรรมดา หรือว่าเมาส์ gaming แบบมีสายหรือว่าไร้สายรุ่นใหม่ๆนะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเมาส์แต่ละแบบเนี่ยก็ตอบโจทย์การใช้งานไม่เหมือนกัน แต่สำหรับในการเล่นเกมนะครับก็ต้องบอกว่าต้องการอะไรที่มันเหนือกว่านะครับ โดยแบ่งออกเป็น4หัวข้อด้วยกันหลักๆเนี่ยข้อที่1เลยนะครับเมาส์ gaming ที่ดีนะครับก็จะมาพร้อมกับประสิทธิภาพในการทำงานที่สูงนะครับให้ความแม่นยำนะครับให้ค่า DPI ที่สูงเป็นหลักหมื่นเลย และเราเองก็สามารถปรับแต่งได้หลากหลาย แล้วก็ยืดหยุ่นผ่านทางซอฟต์แวร์ หรือว่าผ่านทางฮาร์ดแวร์เองนะครับอย่างที่ 2 ก็คือจะเป็นเรื่องของความทนทานเป็นหลัก เพราะว่าเมาส์ gaming ต้องยอมรับว่านะครับเรากดรัวๆเลยนะครับ เทียบเท่ากับเมาส์ทั่วไปเนี่ยเทียบกันไม่ได้เลย แล้วก็ตัว body เองรอบนอกทั้งหมดเนี่ยก็ต้องมีความแข็งแรงทนทานเป็นพิเศษนะครับ อย่างที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เรียกว่าปุ่มต่างๆเนี่ยก็จะตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่ใช้งานเล่นเกมเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นปุ่มมาโครต่างๆนะครับที่เราสามารถจับได้กระชับมือ แล้วก็สามารถปรับแต่งได้อย่างอิสระนะครับ อย่างที่4นะครับก็จะเป็นเรื่องของลูกเล่นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟ RGB นะครับที่เราสามารถเลือกเปิดหรือว่าเลือกปิด หรือว่าปรับแต่งเพิ่มเติมได้รวมไปถึงในส่วนของตัวน้ำหนักเองนะครับที่มีความเบาพิเศษ และการเชื่อมต่อแบบไร้สายพิเศษนะครับแบบ zero lag เลยเทียบเท่าการเชื่อมต่อแบบมีสาย หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็คือดีกว่าอีกด้วย หลักๆแล้วนะครับ gaming mouse เนี่ยก็จะมีความแตกต่างประมาณนี้ ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวกันเลยสำหรับสุดยอดเมาส์นะครับจากทาง Logitech ตัวล่าสุดอย่าง G303 Shroud Edition นะครับซึ่งถือว่าเป็นการ collaboration นะครับพัฒนาร่วมกับตัว Pro Player ระดับ e-sport นะครับสาย FPS เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักกับ Shroud เนี่ยเป็นอย่างดีอยู่แล้วเรียกได้ว่าถ้าใครเป็นแฟน Shroud เนี่ย ยังไงนะควรต้องมีเก็บไว้นะ บอกงี้เลยดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มมาดูจากตัวกล่องกันเลยดีกว่านะครับด้านนอกนะครับเห็นว่ามีโลโก้ Shroud นะครับแล้วก็คำว่า Shroud ติดตั้งเอาไว้อยู่แบบง่ายๆเลย ไม่มีคำว่า Logitech ที่ด้านหน้าเลยนะครับ ส่วนด้านข้างเองเนี่ยก็จะบอกว่าเป็น Design in collaboration with Shroud นะครับแล้วก็เป็นรูปเมาส์ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะบ่งบอกถึงเทคโนโลยีหรือว่าฟีเจอร์นะของทาง Logitech เอง ก็คือ Lightspeed การเชื่อมต่อแบบไร้สายที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวเซ็นเซอร์ Hero 25K หรือว่าค่า DPI เนี่ยสูงสุดถึง 25,600 DPI เลยทีเดียว ถือว่าดีมากๆโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ตัวกล่องเองก็มาแบบเรียบง่ายนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอกับตัวเมาส์เลย นี่นะ ก็เป็นลักษณะของสีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ด้านในก่อนดีกว่านะครับ เราก็จะพบกับ สายชาร์จนะครับ หรือว่าสายขยายการเชื่อมต่อนะครับ ก็ยาวอยู่ที่ 1.8 เมตรด้วยกัน มี USB Type A 1 ด้าน แล้วก็ Type C 1 ด้าน ไว้สลับชาร์จกับตัวเมาส์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเมาส์แบตเตอรี่ built-in อยู่แล้ว สามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 145 ชั่วโมง นานมากๆนะครับ นานจนลืมชาร์จกันเลยดีกว่านะครับ แน่นอนว่านะครับ เป็นเมาส์แบบไร้สายนะครับ ก็ต้องมี receiver อยู่แล้วนะครับ แบบนี้นะ ซึ่งเขาจะ ให้มาเลยนะครับ แล้วก็ติดโลโก้เอาไว้ว่า G303 แบบนี้นะครับ เป็นแบบ Type A เสียบโน้ตบุ๊ก gaming หรือว่าเสียบ PC ก็ได้ แต่ว่าบางกรณีเข้าใจว่าวางเคสไว้ไกลเป็นต้นนะครับ เราก็จะทำการเสียบ receiver ไว้กับตัวอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเราก็เสียบ Type C แบบนี้เข้าไป นะครับ จากนั้นเราก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยไปเสียบที่ตัว เคส PC ก็จะทำให้ตัว receiver เองเนี่ยใกล้กับเมาส์ที่สุดแล้วนะครับ ประมาณนี้ โอเค มาดูกันต่อครับในส่วนของตัว เมาส์ ตัวเมาส์เองเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าเขาดีไซน์มาได้แบบสวยงามนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบามากๆเลยนะครับ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 75 กรัมเท่านั้นเอง ทำให้เราเวลาใช้งานนะครับ รู้สึกว่ามันแบบได้ดั่งใจนะครับ ไม่ว่าจะปัดซ้ายปัดขวานะครับ หรือว่าสะบัดเมาส์เนี่ยรวมถึงตัวเมาส์เองก็มีน้ำหนักที่เบาแล้วก็เหมาะสมกับการเล่นเกม FPS เป็นหลักนะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยจะเอาไปเล่นเกมแนวอื่นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ น้ำหนักเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์เลย ส่วนอื่นๆนะครับจะเห็นว่าทรวดทรงแล้วก็ดีไซน์เนี่ยมาลักษณะมีเหลี่ยมมีสันนะครับ มีโค้งมีเว้าตามสไตล์ของเชาที่ร่วมพัฒนาการออกแบบดีไซน์โดยรวมนะครับ ซึ่งดูแล้วก็เน้นความเรียบง่ายนะครับ เน้นการใช้งานได้จริงเป็นหลักนั่นเอง โดยแบ่งออกเป็นนะครับ คลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวา เสียงเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ดังมากแล้วก็ถือว่าไม่ได้รบกวนการใช้งานแต่อย่างใดส่วนตัวก็ถือว่าชอบเลยนะมีสกอร์ตรงกลางนะครับเสียงก็ไม่ดังมากเช่นเดียวกันค่อนข้างเงียบทีเดียวเป็นลักษณะยางสีดำ แต่ลงมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวปุ่มปรับ DPI ต่างๆปรับได้4ค่าซึ่งเราเนี่ยสามารถปรับละเอียดได้ทีนึงนะครับผ่านทางตัวซอฟต์แวร์ G-Hub อีกทีหนึ่งว่าเราชอบแบบ4ระดับแบบไหนกันซึ่งปรับได้สูงสุดถึง 25,600 DPI เลยทีเดียวข้างๆกันนะครับก็จะเป็นตัวหนังสือนะครับเขียนว่า Logitech G X Shroud ก็คือการ collab ในการพัฒนาเมาส์ตัวนี้ร่วมกันนั่นเอง ถัดลงมาหน่อยนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวโลโก้ G ตามสไตล์ของ Gaming Gear ของทาง Logitech เขานะครับและฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มมาโครนะครับ2ปุ่มด้วยกันตามมาตรฐานเลยเราสามารถตั้งค่าได้เพิ่มเติมได้นะครับในส่วนนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็โล่งๆไม่มีอะไรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเห็นว่าดีไซน์เนี่ยเป็นสีดำก็จริงแต่ว่าเป็นแบบโปร่งใสนะเราสามารถมองเข้าไปเนี่ยถึงฮาร์ดแวร์ภายในได้ประมาณหนึ่งทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของเมาส์เลยแบบนี้แล้วเราก็เห็นถึงตัวสัญลักษณ์นะครับว่าในการจับ grip จับเมาส์ของเราเนี่ยประมาณไหน ซึ่งถือว่าทำได้เยี่ยมยอดมากๆเลยนะครับ ด้านหน้าเองเนี่ยก็จะเป็นช่องเสียบกับตัว Type C ซึ่งเราเนี่ยสามารถใช้อะแดปเตอร์ Type C อะไรก็ได้นะในการชาร์จเมาส์นะครับเพราะว่าเป็นมาตรฐาน Type C ซึ่งดีกว่า Gaming Gear ของทาง Logitech หลายๆรุ่นเลยอันนี้ถือว่าดีมากๆด้านล่างเองนะครับก็นะครับจะเป็นในส่วนของตัวแผ่นรองที่สัมผัสกับตัวเมาส์แพดเนี่ยขนาดใหญ่นะครับทำให้มีความลื่นไหลเป็นพิเศษนะครับมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ Hero 25K นะครับติดตั้งเอาไว้อยู่ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับให้ความแม่นยำสูงมากๆแล้วก็ต่อมาก็เป็น ตัวหนังสือนะครับ G303 Shroud Edition แล้วก็ปุ่มนะครับเปิดปิดในการใช้งานตัวเมาส์นั่นเองและตรงนี้เองก็จะบ่งบอกถึงขนาดแบตเตอรี่ ตัวนี้เมาส์นี้มีแบตความจุอยู่ที่ 500 มิลลิแอมป์ด้วยกันนะครับและอีกหนึ่งจุดนะครับก็จะเป็นด้านหลังลักษณะเองก็จะเป็นถาดอย่างนี้นะครับไว้สำหรับเก็บในส่วนของตัว receiver นั่นเองบางกรณีที่เราพกพาไปใช้งานนอกสถานที่นะครับก็พกไปด้วยจะได้ไม่ลืมแล้วก็ไปด้วยกันเลยแบบนี้ดีไซน์โดยรวมนะครับของ G303 Shroud Edition บอกเลยว่าถูกใจมากๆจับแล้วก็มีความกระชับมือมากๆเลยนะครับแต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมใช้งานจริงๆกันนะครับ สำหรับการใช้งานจริงๆนะครับเกม Valorant เองก็ถือว่าตอบโจทย์เลยสำหรับสาย FPS นะครับแล้วก็ตัว G303 Shroud Edition นี้ด้วยนะครับในการจับก็มีความถนัดมือนะครับแล้วก็การ สะบัดเมาส์ไปมาเนี่ยก็ถือว่าแม่นยำแล้วก็รวดเร็วนะครับเรียกได้ว่าดีกว่าแบบสายแบบก่อนๆด้วยซ้ำไม่ต้องมีบันจี้เมาส์นะครับแล้วก็ไม่ระยงระยางอีกต่อไป ตัวเมาส์เองก็มีความเบามากๆนะครับ แล้วก็ตัวเซนเซอร์เองเนี่ยก็ถือว่ามีความแม่นยำสูงนะครับตามสไตล์ของ Gaming Mouse แบบตัวท็อปตัวนี้เลย ส่วนข้อที่เราควรรู้นะครับก็คือปุ่มมาโครเนี่ยอาจจะดูน้อยไปหน่อย แต่ก็ถือว่าเหมาะสมกับเกมสาย FPS แล้วนั่นเอง และในส่วนของตัวไฟ RGB นะครับไม่มีนะครับ เน้นใช้งานจริงเป็นหลักมากกว่า ไม่ได้เน้นสวยงามนะครับ สรุปปิดท้ายรีวิวนะครับสำหรับ Logitech G303 Shroud Edition ก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับคนที่อยากได้สุดยอด Gaming Mouse แบบไร้สายนะครับเรียกได้ว่าเทคโนโลยีการเชื่อมต่อนะครับ Lightspeed ที่ดีที่สุดเลยนะครับเรียกว่าไม่มี latency connecting เนี่ยเยี่ยมยอดที่สุดนะครับ ในส่วนของการประหยัดพลังงานนะครับ ก็เยี่ยมยอดมาก ๆ เลย เพราะว่าแบตเตอรี่เองสามารถใช้งานได้ยาวนานสุดถึง 145 ชั่วโมง เรียกว่าใช้ลืมกันไปเลยดีกว่า รวมไปถึงนะครับในส่วนของตัวน้ำหนักเองเนี่ยก็จะมีความเบามากๆทำให้ในการใช้งานจริงๆนะครับ แทบจะไม่รู้สึกเหนื่อยนะครับ หรือว่ารู้สึกล้าในการเล่นเกมในการสะบัดเมาส์ไปมาเลยทีเดียว และในส่วนของตัวเซนเซอร์ Hero 25K นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆ เราสามารถปรับแต่งค่า DPI เนี่ยได้อย่างอิสระมากๆเลยนะครับ ผ่านทางตัวซอฟต์แวร์ G-Hub นั่นเอง และในส่วนของตัวสรีระของตัวเมาส์เองเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเขาเน้นเรื่องของเกม FPS เป็นหลักนะครับ เราเองเนี่ยจะต้องมีท่าจับที่พิเศษนิดนึงลักษณะก็คือการจิกนิ้วเล็กน้อยแบบนี้นะ บางคนตรงนี้ต้องบอกว่าอาจจะชอบเลยก็ได้ หรือบางคนอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวสักเล็กน้อย ซึ่งพอผมได้ใช้แล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้เวลาปรับตัวเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือคือสบายๆ แล้วก็ชอบมากๆ เชื่อได้เลยนะครับว่าถ้าใครเนี่ยเป็นแฟนคลับของ Shroud นะครับ หรือว่าชอบเกม FPS อยู่แล้วนะครับ จะซื้อไปใช้งานก็ถือว่า perfect หรือว่าถ้าใครนะครับจะซื้อไปเก็บสะสม ก็ถือว่าได้เลยนะ โอเคแหละ ราคาเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะ อยู่ที่ 4,290 บาทนะครับ ประกันเนี่ยเป็นแบบ 2 ปี สูงที่ว่าเนี่ยคือเมื่อเทียบกับเมาส์ทั่วไปนะครับ แต่บอกเลยว่ามันคุ้มมากๆสำหรับคนที่เล่นเกมระดับ Pro Player หรือว่า e-sport หรือว่าคนที่ต้องการสุดยอดเมาส์แห่งปี 2022 นี้นะครับ หลังจากคนที่ดูรีวิวนี้ไปแล้วนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้เลยตามหน้าร้านค้าไอทีทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ หรือว่าถ้าใครเนี่ยซื้อมาใช้งานแล้วสำหรับตัว G303 Shroud Edition นะครับ ก็มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับว่าชอบตรงไหนหรือว่าไม่ชอบตรงไหนนะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับ AdminPong ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ